สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมมิสเตอร์มันนี่พึ่งน้อยใจดีที่มาพร้อมกับลายแทงทางการเงินที่จะช่วยให้คนไทยทุกคนต่อยอดการออมและเดินทางสู่เส้นทางเศรษฐีด้วยวิธีง่ายๆผ่านกองทุนรวมที่จะได้มีกินมีใช้ไปนานแสนนานกันนะครับวันนี้ผมพามาคุยกับชายหนุ่มมากความสามารถผ่านงานมาแล้วหลายประเภททั้งเล่นละครเวทีเป็นพิธีกรนักพากย์การ์ตูนหรือแม้แต่แปลหนังสือแต่ด้วยความชอบและหลงไหลในเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆท้ายสุดก็เลยมาปักหลักทำงานอยู่กับเสียงเพลงที่คลื่นดังกรีนเวฟ 106.5 นั่นเองครับ นั่นไงครับดีเจเฟี๊ยต ธัชนนท์ จารุพัชนีกำลังจัดรายการสดอยู่เลย ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะครับที่ดีเจคนนี้ก็ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนเรื่องการลงทุนเองเขาก็ลงทุนมาตั้ง10 ปีแล้วนะครับเนี่ยแหมชักอยากคุยด้วยแล้วล่ะสิครับสวัสดีครับดีเจเฟี๊ยต จัดรายการเสร็จแล้วเหรอครับ
จัดรายการเสร็จแล้วครับแหมมิสเตอร์มันนี่มาพอดีเลยมีคำถามอยากจะถามพอดีเลยครับวันนี้เกี่ยวเรื่องการลงทุนนะช่วยหน่อยนะ
จัดไปเลยครับลูกพี่เดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่านะครับ ดีเจเฟี๊ยตครับได้ยินมาว่าพี่นี่เป็นต้นแบบคนไทยที่ใช้กองทุนรวมเลยนะครับว่าแต่ทำไมถึงมาลงทุนกับกองทุนรวมได้ล่ะครับ
ก็จริงๆแล้วลงกองทุนรวมตั้งแต่แบบเริ่มทำงานตอนแรกๆเลยครับตอนแรกก็ไม่ค่อยสนใจก็แบบชะล่าใจอยู่สักแบบ 2-3 ปีแต่สักพักหนึ่งเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าทำไมไม่เริ่มใช้เพราะว่ามันใช้ในการหักภาษีได้อะไรเงี้ยนะครับเราก็เริ่มสนใจนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อเริ่มลงทุนในกองทุนเพราะคุณพ่อเริ่มเกษียณอายุด้วยก็เลยแนะนำแล้วก็มีที่ปรึกษาเป็นคุณพ่อก่อนนะครับแต่ว่าที่ตัดสินใจใช้กองทุนรวมเพราะจริงๆเลยไม่เคยเปิดพอร์ตเล่นหุ้นเองเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลา นะครับแล้วก็ไม่มีความรู้ในการศึกษาเจาะลึกไม่ได้อย่างเงี้ยอยากฝาก มืออาชีพเขาดูน่าจะดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญมันใช้ง่ายด้วยเพราะทุกวันนี้นี่ซื้อกองทุนเฟซใช้อินเทอร์เน็ตตลอดครับ
แหมข้อมูลปึกจริงๆเลยนะครับเนี่ย แล้วใช้กองทุนรวมทำอะไรให้บ้างล่ะครับเนี่ย
ใช้กองทุนรวมเฟซใช้กองทุนรวมในการลดหย่อนภาษีนะครับอย่างแรกพอหลังจากที่ใช้ โควต้าของลดหย่อนภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเป็นที่ฝากเงินด้วยก็คือเป็นบัญชีออมทรัพย์ของตัวเองในกลุ่มตราสารหนี้ นะครับก็คือมีแบ่งเงินเอาไว้อย่างที่เขาบอกเป็น emergency fund ประมาณ 6 เดือนแล้วก็ไปโยนไปไว้ในตราสารหนี้สามารถเบิกใช้ได้ในวันถัดไปก็ plan เงินดีๆนะครับบางส่วนก็ไปลองทดลองกองทุนที่มันประหลาดประหลาดอย่างเช่นเป็นกองทุนการเกษตรอะไรเงี้ยน้ำไฟหรือว่าจะเป็นกองทุนต่างประเทศกองทุนทองก็เล่นเกือบทุกบลจ.เลยครับ
แล้วส่วนใหญ่ได้กำไรหรือขาดทุนครับเนี่ย
ภาพรวมทั้งหมด ได้ครับภาพรวมทั้งหมดได้ครับแต่ว่ามีเล็กๆน้อยๆพวกตัวที่เราอยากทดลองเราอยากรู้มันเป็นยังไงเนี่ยก็จะเสียเพราะว่าเราไม่ได้อย่างที่บอกไปเราไม่ได้ศึกษาตามจังหวะอย่างแท้จริงจริงๆเราถ้าศึกษาหรือว่าดูข้อมูลมากๆเราก็จะรู้ว่ามันควรเข้าออกตรงไหนถ้าเล่นดีๆกองทุนก็ได้กำไรอยู่นะครับ
แหมเรียกได้ว่าเป็นแฟนพันธ์แท้กองทุนรวมเลยนะครับ ว่าแต่ดีเจเฟี๊ยตมีเรื่องอะไรให้มิสเตอร์มันนี่รับใช้ครับ
เรื่องที่อยากจะฝาก Mr. Money นะครับก็คือในฐานะที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอะไรเงี้ยก็ผมก็ทำ dollar cost averaging คือในส่วนตัวแล้วเนี่ยซื้อ LTF RMF เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทีนี้พอมีเงินเหลือในช่วงสภาวะแบบนี้เนี่ยอยากรู้ว่าควรจะให้ ลงทุนในรูปแบบไหนดีวันนี้ต้องถามกูรูเลยว่าคือตอนนี้ผมสับสนเพราะว่าตลาดมันค่อนข้างเล่นยากนะครับจะไปทางทองดีหรือว่าจะไปทาง property ดีหรือจะไปกองทุนต่างประเทศหรือไป emerging market ดีอย่างนี้ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหคำถามเยอะจริงๆเลยนะครับ แต่มิสเตอร์มันนี่รู้ใจดีเจเฟี๊ยตอยู่แล้ว เลยจองตัวกูรูมาช่วยไขข้อข้องใจให้เรียบร้อยแล้วครับ
ดีครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับกูรูกันดีกว่านะครับ คุณผู้ชมหลายคนคงกำลังรอกูรูที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับดีเจเฟี๊ยตอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ตามมิสเตอร์มันนี่ไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่า ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับหนุ่มใหญ่ผู้คร่ำวอดในแวดวงการลงทุนมาถึง 20 ปี คุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนบลจ.กรุงศรีนั่นเองครับ
สวัสดีครับดีเจเฟี๊ยตครับ
สวัสดีครับคุณประภาสครับแล้วก็แหมเมื่อกี้เจอมิสเตอร์มันนี่บอกว่าจะฝากคำถามมาให้ตอนนี้ได้ถามคำถามด้วยตัวเองแล้วดีใจมากเลยครับ
ยินดีครับดีเจเฟี๊ยตครับผมคิดว่าเดี๋ยวอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคงน่าจะมีคำตอบให้ดีเจเฟี๊ยตอย่างแน่นอนครับ
คือคำถามในตอนนี้ที่อยากจะถามก็คือปกติเนี่ยก็หลักๆก็คือจะซื้อกองทุน LTF RMF อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยพอมีเงินเหลืออยู่บ้างเนี่ยนอกเหนือจาก ที่ใช้หักภาษีแล้วเนี่ยสามารถไปลงทุนในรูปแบบอื่นๆได้หรือเปล่าในสภาวะตลาดแบบนี้นะครับเพราะมันผันผวนเหลือเกินตอนนี้ก็เลยไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าดูเหมือนกับว่าในตลาดเนี่ยหุ้นก็ดูจะแพงเกินน่าจะซื้อครับอันนี้ก็คือต้องฝากทางกองทุนช่วยดูแลด้วยเพราะคงจะวิเคราะห์ภาคลึกได้ไม่ทราบว่าถ้าเป็นกองทุนหุ้นปกติหรือว่าเป็นกองทุน property หรือจะเป็น emerging market หรือจะเป็นกองทุนทองดีครับหรือว่ากองทุนที่ไปลงทุนต่างประเทศอย่างเขาก็มีฮิตๆกลับไปอเมริกาบ้างอะไรเงี้ยครับไม่ทราบว่าคุณประภาสมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมทางด้านดีเจเฟี๊ยตนะครับว่าถึงแม้ว่าจะเป็นศิลปินนะครับแต่ว่าก็ได้มีการใช้ ช่องทางการลงทุนในการลงทุนเพื่อประหยัดภาษีด้วยการลงทุนในกองทุนที่เราเรียกว่า LTF RMF นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้า ดีเจเฟี๊ยตเนี่ยมีเงินเหลือ มากขึ้นไปอีกก็คือว่าหลังจากลงทุนใน LTF RMF ตามสิทธิประโยชน์ทางภาษีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีเงินเหลือเองนะครับก็สามารถที่จะจัดสรรเงินลงทุนเนี่ยไปลงทุนในกองทุนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกองทุนหุ้นกองทุนตราสารหนี้กองทุนทองคำกองทุนอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามซึ่งในแง่ของแต่ละกองทุนเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกองทุนในประเทศก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงกองทุนหุ้นก็แน่นอนว่าเป็นกองทุนที่มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูงในระยะยาวแต่ก็จะมีความเสี่ยงที่จะต้องรับความผันผวนในระยะสั้นบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการลงทุนในกองทุนหุ้นก็มีข้อดีในแง่ที่ว่ากองทุนหุ้นเนี่ยก็จะเป็นการนำเงินไปลงทุนในบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งจะได้รับผลตอบแทนอยู่2รูปแบบด้วยกันอันแรกก็คือเป็นเงินปันผลนะครับอันที่2ก็อาจจะเป็นราคาหุ้นที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในระยะยาวนะครับ ในส่วนกองทุนอีกประเภทหนึ่งก็จะมีความเสี่ยงที่อาจจะต่ำลงมาก็คือกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งก็จะเน้นในเรื่องของรายได้จากค่าเช่าต่างๆที่ กองทุนอสังหาริมทรัพย์นั้นๆไปลงทุนนะครับในแง่ของราคาหน่วยลงทุนหรือราคากองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะมีความผันผวนที่ต่ำกว่าหุ้นหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จะมีความผันผวนที่สูงกว่า ตราสารหนี้นะครับกองทุนประเภทที่3คือกองทุนตราสารหนี้ครับซึ่งก็จะมีความเสี่ยงต่ำสุดซึ่งก็จะมีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะกลางระยะยาวกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นหรือกองทุนตราสารที่เป็นเขาเรียกว่าตราสารเงินที่มีความเสี่ยงต่ำสุดนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในต่างประเทศก็จะมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกมากมายก็อยากจะเรียนถามทางด้านดีเจเฟี๊ยตต่อนะครับว่าดีเจเฟี๊ยตเนี่ยมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ในการลงทุนเนี่ยในระยะสั้นหรือปานกลางระยะยาวเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
ครับ เป้าหมายหลักๆในการลงทุนก็คือจริงๆแล้วจะดูภาพรวมในระยะยาวนะครับว่าให้ได้พอร์ตบริหารแบบเอาแบบขั้นต่ำอย่างน้อยอยากจะได้แค่ 10% return ต่อปีในระยะยาวนี่หมายความว่าประมาณ 15 ปีขึ้นไปนะครับ คิดว่าการกระจายพอร์ตในปัจจุบันนี้น่าจะช่วยได้อยู่ครับ
ว้าว เป็นนักลงทุนระยะยาวตัวจริงเลยนะครับเนี่ย
จริงครับมิสเตอร์มันนี่ครับก็ในแง่ของการที่ ดีเจเฟี๊ยตเนี่ยมีความสามารถในการลงทุนได้ในระยะยาวตั้งประมาณ 15 ปีก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเหมาะสมต่อการลงทุนใน สินทรัพย์ได้หลากหลายประเภทนะครับแล้วในแง่ของ ดีเจเฟี๊ยตนะครับไม่ทราบว่ามีความสามารถในการรับความเสี่ยงเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็เคยทำวิธีการประเมินความเสี่ยงตัวเองนะครับก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงสูงมากอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าก็รับได้กับ การเสี่ยงระยะยาวก็เลยอยากจะฝาก คุณประภาส ช่วยดูให้นิดนึงว่าตอนนี้มีกองทุนอันไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกไปมันเล่นยากเหลือเกินถ้าเราจะเล่นสักประมาณ long term 10 ปี 15 ปีอะไรประมาณนี้นะครับจนถึงเกษียณเนี่ยไม่ทราบว่า พอร์ตหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณไหนครับ
ถึงแม้ว่า ดีเจเฟี๊ยตเนี่ยจะมีอาชีพเป็นเหมือนก็เรียกดีเจนะครับแต่ในแง่ของรายได้ก็ยังเป็นในรูปแบบมนุษย์เงินเดือน ก็คือมีรายได้ที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากที่จะได้รับผลตอบแทนโดยค่าเฉลี่ยเป็นประมาณ 10% ต่อปีในระยะประมาณ 15 ปีเนี่ยนะครับสิ่งที่จะช่วย ดีเจเฟี๊ยตในการลดความเสี่ยงได้คือว่าการลงทุนเขาเรียกว่าแบบถัวเฉลี่ยฮะหรือภาษาทับศัพท์เขาเรียกว่า dollar cost averaging นั่นคือว่าทุกๆเดือนที่ดีเจเฟี๊ยตมีเงินเดือนออกนะครับก็กันเงินสักส่วนหนึ่งอาจจะเป็นสักประมาณ 30นะครับจนถึง 50% ของเงินเดือนที่ได้รับนะครับนำไปลงทุนในกองทุนไม่ว่าจะเป็น LTF RMF เพื่อการประหยัดภาษีก่อนนะครับและถ้ามีส่วนเหลือก็ไปลงทุนในกองทุนไม่ว่าจะเป็นตราสารทุนหรือตราสารหนี้หรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนทองคำสามารถที่จะจัดพอร์ตการลงทุนโดยภาพรวมนะครับโดยดูภาพรวมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุน LTF RMF หรือกองทุนโดยทั่วไปเนี่ยให้อยู่ในสัดส่วนหุ้นประมาณสัก 70% ตราสารหนี้ประมาณสัก 20% นะครับแล้วก็อีก 10% อยู่ในกองทุนอสังหาริมทรัพย์สัก 5% แล้วก็ทองคำอีกสักประมาณ 5% ครับ
Dollar cost averaging ตอนนี้ก็ทำอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นบลจเขาจะแนะนำให้มันตัดอัตโนมัติทุกๆเดือนอะไรเงี้ยครับแต่ของผมจะเป็น ใช้แนวไสยศาสตร์นิดนึงนะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกคือวันไหนที่ลงซื้อแค่นั้นเอง เป็นหนูน้อยจำไม่นะครับ มีอีกคำถามหนึ่งมาฝากคุณประภาสด้วยนะครับ คืออย่างหุ้นเนี่ยเขาจะดูหลากหลายปัจจัยนะครับ ยังดู PE ได้ยังดู share market ได้ดูการเติบโตของบริษัทได้อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกองทุนรวมบ้างจะดู NAV มันมีเขาเรียกว่ามีสมการหรือมันมีค่าตัวดัชนีอะไรหรือเปล่าที่เป็นตัวบอกว่าตัวเนี้ยแพงแต่คุ้มหรือว่าตัวเนี้ยถูกน่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะมันมีไหมครับเหมือนอย่างหุ้นยังมีค่า PE ถ้าเป็นกองทุนรวมจะมีอะไรครับ
ในแง่ของการลงทุนในตลาดหุ้นโดยทั่วไปเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่าปกติผู้ลงทุนก็จะดูในแง่ของบริษัทต่างๆว่าจะมีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ดูว่าราคาหุ้นตรงนั้นเนี่ยแพงมากน้อยขนาดไหนก็ดูในเรื่องของ P ratio นะครับแต่ในแง่ของการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยนะครับผู้ลงทุนก็จะอยู่ดูยากนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วผู้จัดการกองทุนก็ดูเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยไม่ได้เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะครับมาบอกให้ผู้ลงทุนทราบเป็นวันต่อวันแต่จริงๆเรามีการเปิดเผยในรายละเอียดของตัวกองทุนรวมที่เราไปลงทุนในบริษัทต่างๆเนี่ยก็ประมาณปีหนึ่งครั้งบ้าง2ครั้งบ้าง4ครั้งบ้างขึ้นอยู่กับแต่ละกองทุนเนี่ยมีการจดทะเบียนไว้ว่าจะมีการปิดงบเป็นอย่างไรบ้างนะครับในแง่ของการลงทุนในกองทุนรวมเลยผู้ลงทุนด้วยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะดูในเรื่องของการเจริญเติบโต ของบริษัทต่างๆที่กองทุนรวมเนี่ยไปลงทุน แล้วก็ไม่สามารถเห็น P ratio ได้ครับ เพียงแต่ว่าในแง่ของกองทุนรวมโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีบริษัทหนึ่งที่เขาเรียกชื่อว่าบริษัท Morning Star ก็จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่คอยจะให้ข้อมูลในเชิงเปรียบเทียบกับผู้ลงทุนนะครับ แล้วก็เปิดเผยอยู่ในเว็บไซต์ของ morningstarthailand.com นะครับฉะนั้นดีเจเฟี๊ยตเนี่ยสามารถไปหาข้อมูลได้เพิ่มเติมจากเว็บไซต์ตามที่ผมกล่าวถึงได้ หรือสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตลาดหลักทรัพย์ หรือสมาคมจัดการ การลงทุนของกองทุนรวมเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของอัตราผลตอบแทนและอัตราความเสี่ยงของกองทุนต่างๆ แต่ถ้าจะไปหาข้อมูลในเรื่องของว่ากองทุนนี้มีผลประกอบการเติบโตเท่าไหร่ หรือ P ratio เท่าไหร่เนี่ยคงไม่สามารถที่จะหาได้นะครับดรดีเจเฟี๊ยตครับ
วันนี้ขอบคุณสำหรับความรู้มากๆนะครับมีประโยชน์มากเลยครับ
ยินดีครับดีเจเฟี๊ยตครับอย่าลืมนะครับว่าทุกแผนทุกเป้าหมายในชีวิตคิดด้วยกองทุนรวมได้ครับ
ฟังแบบนี้แล้วมิสเตอร์มันนี่อยากเชิญชวนคนไทยทุกคนมาใช้กองทุนรวมเลยนะครับ ก็แหมเป็นเครื่องมือวางแผนการเงินให้ทุกเป้าหมายชีวิตแบบนี้ แถมยังใช้ง่าย มีมืออาชีพบริหารให้ เหมาะกับคนไม่มีเวลา แถมยังสร้างผลตอบแทนที่หลากหลาย ที่สำคัญอย่าลืม จัดสรรการลงทุนอย่างที่คุณประภาสแนะนำดีเจเฟี๊ยตด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ Mr. Money ครับที่เปิดโอกาสให้วันนี้ได้พูดคุยกับกูรูนะครับได้ความรู้เยอะเลย จะเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมด้วย ยังไงก็ฝากให้คนไทยหลาย ๆ คนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยสนใจเรื่องของการลงทุนในการเก็บเงินของตัวเองนะครับอย่างน้อยค่าเงินเราเนี่ยมันเล็กลงเล็กลงทุกวันนะครับถ้าเราไปลงทุนในรูปแบบอื่น กองทุนรวมเป็นอีกหนึ่ง option นะครับหนึ่งทางเลือกซึ่งน่าสนใจมากทำให้เงินของคุณแข็งค่า หรืออาจจะเพิ่มค่าขึ้นต่อไปในอนาคต กองทุนรวมใช้ง่ายจริงๆครับ
ยินดีอย่างยิ่งขอรับลูกพี่